ทุกคนมาดูแรดดิสที่นีน่าปลูกเอาไว้ มันโตไวจังเลยอ่ะ ดีเลย บางลูกก็โต บางลูกก็ยังเล็กอยู่ โอ้ย ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ น่ากิน น่ากิน เดี๋ยวจะเก็บ เก็บได้เป็นบางต้น ที่ลูกใหญ่ๆ นี่ อันนี้ อันนี้น่าจะใหญ่ จริงๆ อันนี้ใหญ่ โอ้ ดีเลย ได้ปลูกใหม่ วันนี้จะเก็บกิน ดูสิ ใหญ่มากเลย อืม ลูกนี้ก็โอเค โอ้ เบ้งๆเลย น่ากิน เดี๋ยวมาทำหมูย่างกินดีกว่า หมูย่างกินกับผักสลัดของที่บ้าน อืม ก็ในนี้ยิ่งใหญ่เลย ที่เห็นเห็นน่ะ ใหญ่มาก อืม ดูสิ เป็นแถบเลย อืม เดี๋ยวนะ เก็บก่อนนะคะ อืม มันติดกัน ดึงออกหน่อย โอ้ย ใหญ่นะเนี่ย ไม่เล็กเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ดึงระยะห่าง เด้งเลย เยอะมากเลย ดูสิ ปลูกง่ายมากเลยค่ะ แรดดิส อืม เดี๋ยวจะปลูกเพิ่ม สองเดือนก็ได้กินแล้ว เก็บแต่พอกินค่ะ แต่ถ้าจะกินมาเก็บใหม่ เพราะมันยังมีลูกเล็กอยู่ บางลูกยังเล็กอยู่ เนี่ยว่าเดี๋ยวมา อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเก็บให้หมดแล้วจะลงใหม่ค่ะ อันนี้เป็นต้นผักกวางตุ้งไต้หวัน ปีนี้ดีใจจังเลย ผักชีขึ้นเยอะมาก ขึ้นทุก กระถางเลย ปีที่แล้วขึ้นไม่กี่ต้น ขึ้นมาสี่ห้าต้น นี่ เห็นผักชีแล้วนึกถึง สาคูไส้หมู ไม่ได้กินนานละ แค่นี้ก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูย่าง ย่างในกระทะ น้ำจิ้ม ส้มตำ ผักสวนครัว ปลูกเองมันก็จะฟินฟินหน่อยนะคะ มา ทานส้มตำกันค่ะ